อ๋อ สวัสดีครับ คลิปนี้ มาชมทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ครับ โอ้โห แบกโหดแท้ ทีมงานเสี่ยเต้ครับ โอ้โห จัดเต็มครับ แบกโหดเกินโอ้โห ไหวเปล่า โอ้ สายแบกลำดวน มาดูรถ คันใหม่ของเซตี้ครับ ถอยมามือสอง สามหนึ่งสาม ดี สอง จี ซี แคทครับแคท นี่ โอ้โหเครื่องนิ่มจัดอะ ถือว่า โอ้โหสภาพนางฟ้าเลยนะเนี่ย ถอยมามือสองครับ เป็นทีมงานใหญ่อีกทีมงานหนึ่งครับรถขุดก็สามคันแล้วคันนี้คันที่สามแล้วครับทีมงานนี้ ก็มีแต่รถทีมงานครับ แล้วก็เห็น สิบล้อมาด้วยนะ มีสิบล้อมาวิ่งด้วยครับ ลงบ่อไหม ก็สิบล้อจะยืนด้านบนครับลงไม่ได้ ล้อยืนอยู่ด้านบน รถดำนี่รถดำหกล้อนี่จะลงด้านล่างครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ แต่หน่วยโกเบนี่ไม่ทราบว่าไปขุดอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ ไม่เคยได้ถ่ายเลยครับ หน่วยโกเบโก้อะ โอ้ โอ้โห ฝุ่นตลบเลย ลงงานเหมาครับ วิ่งไปกลับ ไปกลับก็น่าจะ สามกิโลได้ครับไปกลับ สามสี่กิโลนี่แหละโดยประมาณนะ โอ้ฟันหกฟันเลยครับ ฟันหกซี่เลย เอา ลุย อ่ะนิ่มจัดครับ กุ้งกีนี่ น่าจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าโกเบโก้นะ โกเบร้อยสี่สิบอ่ะ อ่ะผมอีกคันครับ อ๋อเพิ่มทรัพย์ โอ้ไวจัดครับแคท พลังแมว ไม่ทราบว่าคันเก่า มาร์คทูน่ะ ไม่รู้จะขายหรือว่า หรือว่าอยู่ต่อนะอันนี้ไม่ทราบนะ จะมี Mark ทู แล้วก็ ร้อยสี่สิบแล้วก็แคทคันนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ เสียงนิ่มมากอะเสียงเครื่องอะ เอา ลุยครับ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อย ดับเลยเอา โอ้ สายลั่น จะได้ดูสิบล้อไหมเนี่ย ใกล้พักเที่ยงแล้วด้วย น่าจะส่งข้าส่งไอ้ข้าวกล่องหรือเปล่า อ๋อส่งข้าวให้คนขับรถขุดครับ ก้าวหน้า โอ้คันนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยครับ แต่จะเป็นรถร่วมครับคันนี้ ยาวมาเลยลูกเพ่ยาวมาเลย โอ้ น่าจะเป็นเสียงสายพานแอร์นะเนี่ยดัง บุ้งกีใหญ่มากอะแป๊บเดียวครับครึ่งแล้ว ครึ่งกระบะแล้วอะ บุ้งกีหกฟันครับ วันนี้ก็อากาศ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ครับ ฝนน่าจะตกนะเย็นนี้เนี่ย ไม่แน่นะเนี่ย โอ้ ดินก็ค่อนข้างจะขุดง่ายหน่อย ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายก็เป็นลำห้วยนะติดติดห้วยครับ ขุดบ่อติดลำห้วย เอา เต็มแล้วครับ ลุย โอ้โห หมดเปล่า ไม่รอดครับ ไม่รอดไม่รอด <laughs> ต้องทำใจครับงานแบก เอ้า เสียงนิ่มๆครับ ปีนบ่อ ดูทรงการแต่งบ่อก็ ใช้ได้อะ ดูครับแต่งบ่อได้สวยมากเลย ดูครับ แจ๋วเลย ดูแล้วน่าจะไม่ได้ชมรถสิบล้อนะเนี่ย รถสิบล้อเขาพักเที่ยงแล้วครับ ก็น่าจะอีกนานอ่ะ มาชมคันนี้อีกรอบครับ อดชมรถสิบล้อเลยอ่ะ น่าเสียดาย รถสิบล้อก็น่าจะเป็นรถร่วมด้วยครับ รอบเมื่อกี้ก็ไม่ไหวครับ ขึ้นแทบไม่ได้เลย มาดูรอบนี้ครับ ขึ้นรอบแรกไม่น่าไม่น่าได้ครับรอชมครับ เพราะ ดินชั้นล่างก็เริ่มเปียกแล้ว เครื่องนิ่มมากอะ สุดยอดเลย ได้รถมาสภาพ สภาพแบบดีเลยอะ แต่ไม่ทราบว่าค่าตัวที่ได้มานี่ราคาเท่าไหร่ครับ ยังไม่ทราบรายละเอียดเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ รถขุดคันนี้เนี่ย เอา ไป โอ้ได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 ้ รอบนี้ขึ้นทีเดียวรอดครับ มาชมรอบสองครับ คันนี้ก็ รถดำหกล้อนี่ วิ่งอยู่สี่คันครับ วันนี้แล้วก็รถสิบล้อคันหนึ่ง รถวิ่งน้อยครับ มาชมรอบสุดท้ายครับ ก่อนที่จะกลับ โอ้ดอกยางหายไปแล้ว ดอกยางมองแทบไม่เห็นดอกยางแล้วอะยางหลังอะ <laughs> ช่วงนี้ต้องใช้อย่างประหยัดครับ แรงดีมากเลยครับ พลังแมว อีกประมาณสองตักครับ เอา เต็มเรียบร้อย อ๋อ สะเทือนเลยอ่ะ โอ้ลั่นสุดยอดเลย ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ